สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีแอปทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับแล้วก็เหรียญคริปโต Bitcoin ใน 1 แอปนะครับมาแนะนำนะครับใครที่เป็นสาย Truemoney Wallet แล้วก็สายเหรียญคริปโตอยากจะทำเงินฟรีเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับการถอนเงินเข้า Truemoney Wallet นะครับก็จะเริ่มต้นที่ 5 ดอลลาร์นะครับใครที่อยากจะลองทำเงินฟรีเนี่ยเดี๋ยวเราเข้ามาดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันเลยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี Channel นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับแล้วก็เหรียญคริปโต Bitcoin ในแอปเดียวนะครับใครที่อยากจะลองทำเงินนะครับก็มาดูได้ในคลิปนี้ทำได้ทั้ง Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินนะครับโอเคนะครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet แล้วก็เหรียญคริปโตนะครับตัวแอปเนี่ยเราสามารถดาวน์โหลดได้บนมือถือ Android นะครับส่วน iOS นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้เหมือนกันหรือเราจะใช้งานผ่านในส่วนของเว็บไซต์ก็ได้นะครับทั้งในคอมก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับรูปแอปนะครับผมจะขึ้นไว้ให้ในคลิปนะครับพร้อมกับชื่อแอปด้วยนะสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการทำเงินฟรี Truemoney Wallet แล้วก็เหรียญคริปโต Bitcoin นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Surveytime แบบสำรวจที่ให้เงินฟรีนะครับอันนี้เนี่ยก็มีมานานแล้วนะในส่วนของแอป Surveytime นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีการอัปเดตระบบการถอนเงินใหม่เข้ามานะครับก็จะมี Truemoney Wallet แล้วก็เป็น GrabMart เพิ่มเข้ามาให้นะครับสามารถถอนเป็น Truemoney Wallet ได้ใครที่เคยใช้งานในส่วนของ Surveytime นะครับก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้ส่วนใครที่ยังไม่เคยทำก็ดูคลิปให้จบก่อนหากสนใจนะครับก็พิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยหรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะครับโอเคนะครับพอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการกดเปิดแอปขึ้นมานะครับขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครนะครับผมก็จะมี 3 ช่องทางให้เลือกนะครับ1คือการสมัครด้วยบัญชี Google ก็คืออีเมล 2 การสมัครผ่านในส่วนของบัญชี Facebook นะครับเราก็สามารถเลือกสมัครได้เลย3นะครับเป็นการลงทะเบียนผ่านอีเมลนะครับด้านล่างสุดเลยนะครับเราก็สามารถเลือกช่องทางที่ใช้ในการสมัครของเพื่อนๆได้เลยเนาะผมสะดวกในการสมัครผ่านบัญชี Google นะครับหรือว่าอีเมลอันที่1นะครับก็กดสมัครได้เลยโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าแบบนี้เลยนะครับอันนี้คือหน้าของแอปที่เราสมัครเสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแท็บเมนูด้านล่างนะครับจะมีทั้งหมด3เมนูนะครับซึ่งเมนูเนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับตรงนี้เนี่ยมันอยู่ในหน้าบัญชีของฉันนะครับก็คือเมนูที่3ตรงนี้เนาะตรงนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเราก็มาดูนะครับคำถามเพิ่มเติมเรากดดูซิมีอะไรบ้างนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นคำถามทั่วไปที่หลายๆคนเจอปัญหาตั้งคำถามขึ้นมาสอบถามเข้าไปยังทางแอปนะครับมันก็จะมีคำถามขึ้นมาแบบนี้นะครับผมต่อมาเมนูที่2นะครับก็คือโปรไฟล์เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลของเรานะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้ในการตั้งค่าโปรไฟล์เนาะต่อมาเมนูที่3นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของประวัตินะครับในส่วนของการทำเงินของเรานะครับมันก็จะขึ้นให้เราดูว่า เราทำเงินผ่านไปกี่อันนะครับ มันก็จะขึ้นให้เราดูตรงนี้เลยนะ ต่อมาการแจ้งเตือนนะครับ การแจ้งเตือนเนี่ยเราสามารถปิดเปิดได้นะครับ การแจ้งเตือนในแอป การแจ้งเตือนในอีเมลนะครับ เราก็เปิดแบบนี้ได้เลยนะครับ เวลามีงานเข้ามาเนี่ยมันก็จะได้แจ้งเตือนมาที่มือถือของเรานะครับผมคำถามที่พบบ่อยนะครับอันนี้เราก็เข้ามาดูได้คำถามที่เขาถามเนี่ยก็มีอะไรบ้าง จะถอนเงินรางวัล1ดอลลาร์ได้ที่ไหนนะครับ จะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อมีแบบสำรวจใหม่ๆ อย่างไรเมื่อใดนะครับ ถ้าทำแบบสำรวจไม่เสร็จจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเป็นคำถามที่เขาตั้งไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าบัญชีนะครับ เปลี่ยนภาษาไทย บัญชี PayPal นี่เราตัดทิ้งไปได้เลย เพราะว่า PayPal เนี่ยไม่สามารถใช้ในการรับเงินได้แล้วสำหรับประเทศไทย ส่วนบัญชีต่างประเทศนะครับ ก็คือเพื่อนบ้านเรานะครับ ในส่วนของกัมพูชา ลาว เวียดนาม พม่านะครับ ที่สามารถใช้เป็นในส่วนของ PayPal ได้ ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ หรือจะใช้เป็นในส่วนของกระเป๋าเหรียญคริปโตได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็มีการออกจากระบบนะครับ ก็คือเราสามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบใหม่ได้นะครับ หลังจากที่เรากดออกจากระบบไปแล้วนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มดูในส่วนของเมนูที่1นะครับ ก็คือแบบสำรวจนะครับในการทำรายได้นะครับ ในการทำรายได้ตรงนี้เนี่ยเขาจะให้ค่าตอบแทนนะครับเป็นในส่วนของสกุลเงินดอลลาร์นะครับหนึ่งงานเนี่ยจะให้ rate ราคาค่าตอบแทนเนี่ยไม่ได้เท่ากันทุกงานเนาะ อย่างเช่น งานนี้เนี่ยมีค่าตอบแทนอยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับสำหรับ 0.3 ดอลลาร์เนี่ยมันเป็นเงินกี่บาทไทยแล้วก็สามารถคำนวณได้ใน Google นะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะคำนวณเงินบาทไทยให้ดูเนาะจากค่าเงินดอลลาร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูใน rate ราคา 1 ดอลลาร์ก่อนนะครับว่า 1 ดอลลาร์เนี่ยเขาให้ rate ราคาเท่าไหร่ตอนนี้นะครับ1ดอลลาร์นะครับคำนวณเป็นเงินบาทไทยเนี่ยอยู่ที่ 36 บาทจุด68 สตางค์นะครับต่อ 1 ดอลลาร์เนาะเมื่อกี้ 1 งานเนี่ยมันให้ rate อยู่ที่ 0.3 ดอลลาร์นะครับก็จะประมาณที่ 11 บาทจุด0065 สตางค์นะครับอันนี้เป็นเงินบาทไทยจากการทำ1งานใช้เวลาทำเท่าไหร่นะครับสำหรับงานนี้เนี่ยเขาให้เวลาทำนะครับอยู่ที่ 5 นาที 11 บาทนะครับผมเราก็สามารถทำเก็บสะสมได้เลยนะครับแล้วก็กดเข้าไปด้านล่างนะครับผมตรงนี้ทำแบบสอบถามเนาะกดเข้าไปทำได้นะครับแล้วเราก็ตอบข้อมูลนะครับกดทำต่อตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้ผมไม่สามารถทำให้ดูได้นะเพราะว่ามันมีลิขสิทธิ์ในการทำเว็บไซต์แบบสอบถามของเขาอยู่ไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้ เพราะว่าคู่แข่งในการทำแบบสอบถามเนี่ยมันมีหลายเว็บไซต์มีหลายช่องทางเนาะเขาก็เลยไม่อยากให้เปิดนะครับต่อมาด้านล่างนะครับในส่วนของ wallet นะครับสำหรับ wallet เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของยอดเงินของเราในการถอนเงิน ตรงนี้จะมี my wallet นะครับอันนี้ก็เป็นยอดเงินของเราเนาะ0/5นะครับ0/5ก็คือเรายังมียอดเงินไม่ถึง 5 ดอลลาร์นั่นเองนะครับส่วนด้านบนเนี่ยมันก็จะเป็นลูกไฟแล้วก็จำนวนงานนะครับแล้วก็คะแนนนะครับวิธีการถอนเงินนะครับก็กดคำว่า cash out นะ cash out ตรงในกรอบสีทองได้เลย ในการถอนเงินตอนนี้เนี่ยมีรางวัลให้เลือกนะครับ1คือ PayPal นะในการถอนเงิน PayPal ก็จะเริ่มต้นที่ 5 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับกดแปลงเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแปลงวิธีการรับเงินนะครับอันนี้ก็จะเปลี่ยนได้นะผมยังมียอดเงินไม่ถึง 5 ดอลลาร์นะครับก็เลยยังไม่รู้ว่าต้องกรอกข้อมูลอะไรบ้างนะครับต่อมาเป็นในส่วนของ Bitcoin Over นะครับอันนี้เป็น Bitcoin ขั้นต่ำนะครับเริ่มต้นที่ 5 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ ก็คือต้องมียอดเงินให้ครบ 5 ดอลลาร์ถึงจะทำการแลกได้ และก็จะมีในส่วนของ True Money Wallet นะครับที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ หรือว่ามีมานานแล้วที่ผมไม่ทราบเนาะ เพราะว่าผมเพิ่งเข้ามาเล่นนะครับ ตรงนี้เนี่ยขั้นต่ำในการถอน True Money Wallet ก็จะเริ่มต้นที่ 5 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับWallet ผ่านไปเป็น GrabMart นะครับสำหรับ GrabMart เนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ 5 ดอลลาร์เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านล่างก็เป็น True Money Wallet เหมือนเดิมนะ 5 ดอลลาร์นะครับผม อันนี้คือการถอนเงินนะครับ เมื่อเรามียอดเงินครบ 5 ดอลลาร์แล้วเนี่ยเราก็ลองถอนดูได้เลยนะครับ วิธีการทำก็อยู่ที่หน้าหลักตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยทำแล้วก็ถอนไปในส่วนของบัญชี PayPal เนาะก็ตั้งแต่ปี 2020 นู่นนะครับ ก็ตั้งแต่ที่ PayPal มันยังไม่มีปัญหา และมันยังถอนได้ปกตินะครับสำหรับ PayPal เนาะ อันนี้ก็เป็นปี 2024 แล้วนะครับ ผ่านมา 4 ปีแล้วนะ ก็มีการอัปเดตเป็นช่องทาง True Money Wallet เข้ามานะครับ ใครที่อยากจะลองทำดูเนี่ยก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้ หรือใครที่ยังเล่นอยู่ยังใช้งานในส่วนของ Surveytime อยู่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์รีวิวด้านล่างคลิปนี้ได้นะครับ ตัวนี้ก็มีประมาณนี้เลยนะครับในส่วนของแอป Surveytime ใครสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันได้ ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิม เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ